สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน <laughs> สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่น้องมื้อนี้อยู่อำเภอเพ็ญค่ะ อยู่บ้านสุมเส้า สุมเส้า เอ้า มาบ่ทันซ้ำ <laughs> มาบ่ทันซ้ำ ฮะ ทันอยู่ <laughs> ปิดประตูแล้ว แม่นมแบงค์ พี่แบงค์ปิดประตูแล้ว ฮะ เอา อ๋อ
ติดตามประธานนี่แม่ผู้ภาคนี่แม่
โอ๊ย เมื่อย บ่ทันแล้วเตยลามาแล่น
ไป นั่น
แล่นไปเอาโทรศัพท์บ่ทันซ้ำกลับมาเอา
ดังกึกๆอยู่ บ่ไหวดอก
ตันดังคือเอามื้อนี้ก็โอ้ย เป็นบ่ปานใดเด้มันเทิงร้อนเทิงหนาวเนาะ
มื้อนี้แห้งหนักกว่า ลองเพลงไปอันคือจังบีบดัง
ฮะ
มันย้อยอยู่ตลอดเลยเด้มันต้องแบบได้เช็ดอยู่ตลอดพี่โลโอ้ยว่าแม่นนั่น
อ๋อ
เป็นไห้ว่าแม่นกอกหัว
<laughs>
อย่าหาเป็นเด้อไผก็ได้
อย่าหาเป็นเด้อ
ไปพี่น้องเดินทางต่อ
มันอากาศมันเปลี่ยนแปลงพี่น้องคะ 2-3 วันที่ไป โอ้โอ้เอา
สายไฟมาสายไฟ
อาจารย์ดนตรีของสายไฟ อย่าหาเป็นนะคะ ใครก็อย่าหาเป็นนะคะ ลงจากเตยล่าบ่ทันได้ถอดฮอดชุดพี่น้องแล่นไปเอาโทรศัพท์กลับมา อ้ายไปเปลี่ยนชุดซ้ำบ่ได้เห็นนำหมู่ซ้ำ นี่ได้เห็นแต่เสด็จพี่นี่ล่ะกำลังเก็บสายไฟม่วนๆอยู่นี่ นี่ บ่เห็นบอสแต่ว่าเห็นเสด็จพี่นี่ล่ะ
เห็นอยู่ครับมื้อนี้ได้ออกฉากนำเด้อครับมื้อนี้ครับดีใจหลายหลาย
ครับ เออ ดีใจหลาย
มื้อนี้ได้ออกฉากพร้อม อืม
เฮ้ย
อีหยังอีหยังยังไม่ยัง มื้อนี้ดีได้ออกฉาก
ได้ ออกฉากหนึ่งอยู่
แม่นออกฉากแบบกระชับพร้อม
ก็จะ เว้าแบบรวดเร็ว
ก็แบบรวดเร็ว หายใจนำก็บ่ทัน
อือฮะ
ยายบัวตู
มึงบ่เห็นกูหน้าเวทีกันแล้วกัน
ก็เห็นได้สิให้ประกาศซื้อบ่
กอดสุวรรณบ่เท่าใดได้แม่ คนหวังพูน
ขอบคุณในตลก
คุณแม่
นางเอกบัวตูมใจเกินร้อยกันที่ไว้โอ้
กนกพรพุ่นแม่ สนมแม่แล้วอยากกอดสนมพุ่นได้ตอนนี้
บายกนกวัน อุ้ยใส่เสียผู้ว่าเถอะเนาะ เอาใส่เสียพ่อเถอะเนาะ พ่อจ้าพ่อ
พี่ปอนสิทธิชัย กำลังเก็บของ พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ข่อยเต็มยศเลยตอนนี้ นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เฮาก็สิ เดินทางไม่ไกล จากโล 20-30 โลหรือเปล่า ไปงานอำเภอ ไปเชียงยืนค่ะ ไปเชียงยืน ไปเชียงยืน
นี่ไม่ละจ้า
ฮะ
นี่ไม่ละจ้าชื่ออะไรจ้า
บ่ไกลปานนั้นดอกมั้ง
ได้เดี๋ยวเลยได้เยอะ
นะคะ เอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ พี่น้องบ่เห็นบอสกับซอซ้ำ บ่ทันซ้ำ <laughs> คลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ พี่น้องเก็บของก่อน ฟ้าวไป บ่แม่นฟ้าวไปหยัง งานไกลอยู่ แต่ว่าฟ้าวไปซักผ้า ฟ้าวไปเมี้ยนของเมี้ยนหยัง
ตี 5 สิว่า
โอ้ โอ้ โอ้
บอกว่าอันได้ยินอยู่ แต่ว่าหูน้อยนี่ได้ยินในความเป็นแบบว่าสอยอยู่เทิงเวที แต่ว่าหูน้อยเจ้าของก็เลยคิดว่าหัวหน้าเตือนกูแล้วบัดนี้ หัวหน้าเตือนกูแล้ว กูสอยว่าจังไดบัดนี้ หาพวกนั้นพวกนี้ พวกหยังว่า เออ นอนอยู่ก็เลยสอย โอ้ย
ให้มันเธอไปขึ้นรถบัสให้คักกว่านี้ พ่อใหญ่ขอด อาจารย์ต้า อาจารย์เพิ่นสิสอยหาคำบอกอยู่ของเพิ่นเด้
ค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย